โอ้ยโอ้ยตกมาอย่างแรงเลย โอ้ โอ้มันเห็นอะไรแวบแวบ เย้ยนี่มันป่าชายเลนปะเนี่ยโอ้มีงูอนาคอนดามีเต่า ว้าวโอ้แต่งูมันกำลังพยายามฉกต้นไม้น่ะอุ้ยตายเถอะนี่ชายก็อยู่ที่ไหนกันเนี่ยนี่แต่นี่มันก็เขาวงกตนี่นะโอ้นี่ดีนะงูมันยังไม่เห็นชายเกิลนะถ้าเห็นชายเกิลเมื่อไหร่นะไม่รอด แน่ เอ้มันหันหน้ามาแล้ว โอ้เราต้องพยายามไปหลบอยู่ด้านหลังงูว้าวมันพังต้นไม้ว้าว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 โอ้โอ้เฮ้ยชายก็ว่า เฮ้ยเจ้าเต่าเอ๊ะแต่ว่าเต่าก็คงจะอยู่กับงูได้โอ้โอ้ชายก็ว่าชายก็หนีเข้าเขาวงกตก่อนดีกว่าให้ตายเถอะ โอ้โอ้เขาวงกตนี้มันหลอนจริงๆเลยนะเฮ้ย มีสัตว์เลื้อยคลานมาเต็มไปหมดชีวิตแถมเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่โหดร้ายซะด้วยชายก็ว่าชายก็รีบหนีเข้าเขาวงกตก่อนดีกว่าอยู่ตรงนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอ๋อนี่ว่าแต่ทุกคน ชึบ โอ้บ้านใครเคยเลี้ยงเต่าบ้างน่ะเฮ้ยเจ้าเต่าจะรอดไหมเนี่ยโอ้ชายก็ว่า เอชายก็ไปเอาเต่าออกมาจากงูก่อนดีกว่าแต่ว่าเมื่อตะกี้มันก็คงอยู่ด้วยกันได้แต่ดูแล้วเจ้างูมันน่าจะ เอาเต่าไปกินแน่ๆเลยพร้อมพันเต่าเต่ามันนี่มันนี่มันนี่ชายก็จะช่วยเองเฮ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว รีบรีบรีบไปเลยเจ้าเต่าเดินก็ช้าเดี๋ยวโดนงูเอาไปกินหรอกจะโอ้โอ้ติดเอหรือไม่อยากจะไป โอ้ยเต่าบิน โอ้เต่าบินก็คงจะอร่อยเลยเจ้ยโอ้ย อ๋อนี่ทุกคนเห็นไหมชัยก็ได้ชุดกลับมาแล้วพอดีว่าที่ชัยก็ส่งชุดไปซักน่ะโอ้โอ้ตอนนี้ได้กลับมาแล้วเป็นยังไงชุดชายเกิล ชุดสัตว์ป่าชุดแมวเหมียวชุด สิงโตชุดเสือดาวชุดหมาจิ้งจอกเป็นอะไรก็ได้ที่อยากให้เป็นน่ะส่วนตอนนี้ ชัยก็กำลังพาเจ้าเต่าหนีจากเจ้างู โอ้ยโอ้ยเต่าก็ไม่ค่อยอยากจะเดินเดินช้าต้วมเตี้ยมสุดๆโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายเถอะ ปกติแล้วชัยก็ต้องวิ่งกับบันนี่เอ้าถ้ามีบันนี่อยู่บันนี่ก็คงวิ่งเร็วส่วนเจ้าเต่านี่ก็วิ่งช้านึกถึงเรื่องการ์ตูนกระต่ายกับเต่าเลยนะนิทานกระต่ายกับเต่าแต่สุดท้ายเต่าก็ไปถึงก่อนเพราะว่ากระต่ายชอบ ละเหยน่ะถ้าวิ่งแข่งกันอุ้ยโอ้ย นี่ว่าแต่ทุกคนเปิดเทอมกันเมื่อไหร่นะคอมเมนต์บอกชัยก็หน่อยสิชัยก็อยากรู้ชัยก็จะได้รู้ว่าชัยก็จะต้องลงคลิปตอนกี่โมงอีกนะเอ้าส่วนเจ้าเต่าตอนนี้ไม่ยอมขยับเลย โอ้ยทุกคนเป็นกำลังใจให้ชัยก็เอาตัวรอดในเขาวงกตนี้หน่อยสิ โอ้ เอ้ย ฉันก็ว่าคงต้องปีนขึ้นแหละ เต่ามันแบบว่าไม่ยอมไปไหนเลย นี่ฉันก็ช่วยอยู่นะ โอเค สงสัยจะชอบบิน ชอบเป็นเต่าบินนี้ โอ้ ตัวก็หนักต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมสุดๆไปด้วยกันเลย ไปหอคอยกันเถอะ ปลอดภัยสุดๆ แล้วหอคอยนี้น่ะ โอ้ ใครจะไปคิดว่าวันนี้ชัยก็จะมาเจออนาคอนดาโอ้ยโอ้ยเกือบร่วงร่วงร่วงจนได้ เต่าเอาเชิญบินไปก่อนนะ อย่าล่วงแล้วกันล่ะ โอ้โอ้ ตัวใหญ่ขนาดที่ว่าเดินไม่ตกเขาวงกตเลยเหรอเนี่ย แอบดูท่าทางแล้วมันน่าจะอยากกลับไป หาน้ำนะ โอ้เขาอย่างเจ๋ง โอ้เดินผ่านช่องอากาศตรงนี้ได้ด้วย เป็นชายเกิลชายก็ตกไปแล้ว ปีนขึ้น เอดูทรงแล้วเจ้าเต่าน่าจะอยากไปหาตรงหาดทรายแน่ๆเลยชายก็ว่าชายก็น่าจะพาเจ้าเต่ามาผิดที่ โอเคนะตอนนี้มีแค่งูอ่ะเชิญเจ้าเต่าเดินไปก่อนนะตอนนี้มีแค่งูอนาคอนดาคงยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะมันแบบว่าตัวเล็กเลื้อยไปเลื้อยมาเล็กน้อย เอางั้นชายก็พาเจ้าเต่า กลับไปยังหาดทรายตรงนู้นก่อนละกัน โอเค โอเค งั้นเดินไปเดินไปนะเจ้าเต่าชายก็จะเดินรอ <laughs> เอ้ยส่วนตอนนี้ไม่ใช่กระต่ายกับเต่าแต่เป็นจิ้งจอกน้อยกับเต่านะชายก็รับบทจิ้งจอกน้อยเองเดินช้าต้วมเตี้ยมของจริงชายก็ช่วยยกมันไม่ทันใจอันนี้เนี่ย อาเชิบ อันนี้เนี่ย อาเชิบเพอช่วยเป็นระยะระยะ เพราะว่าถ้าช่วยตลอดเจ้าเต่าแบบว่าหงุดหงิดไม่ยอมเดินอาเชิบ เอ้ยทุกคนว่าแต่จะว่าไปช่วยตั้งชื่อเจ้าเต่าให้ชายเกิลหน่อยสิชายก็จะได้เรียกมันถูก เจ้าเต่าตัวนี้ชื่ออะไรดีนะ เอออมราวดีดีไหม เอ้ยชื่อมันพิเศษพิเศษดูวิเลิศวิเลิศสมาลาเลยนะอมราวดี เอ้าชายก็ว่าชื่อนี้เจ๋งดี เจ้าเต่าอมราวดี เออชายก็คงไปขวางมันนะ นี่นี่นี่แหล่งน้ำอยู่ทางโน้น เอ๊ะ ไม่ไปแฮะ ว่าแต่เจ้าเต่าย้อนกลับ มันมีอะไรหรือเปล่า อ้าวเจ้ย เอ๊ะ ดูแปลกๆแฮะ เห็นเขาบอกว่า เต่าหรือว่าสัตว์ ต่างๆจะมีสัญชาตญาณที่แบบไวนะ อารมณ์แบบว่าถ้าจะมีภัยพิบัติอย่างพวกนกก็จะแบบบินหนีกันมาก่อน อพยพรังมาก่อน ส่วนเต่าตัวนี้น่าจะต้องคิดว่า มีภัยพิบัติอะไรขึ้นมาหรือเปล่าแถวๆนั้น แถวๆลำน้ำ เอ เอาหยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วไม่เดินไปไหนแล้วเหรอ เอ๊ะแต่ดูทรงแล้วน่าจะหิวน้ำนะ ฉันก็พาไปกินน้ำก่อน อันนี้นี่ถ้าไม่เดินเดี๋ยวมันจะแห้งตายแต่เต่าก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งน้ำครึ่งบกนี่นาเป็นสัตว์เลื้อยคลาน โอ้ไม่ เต่าเป็นสัตว์อะไรน่ะใช้คำว่าเต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะ ส่วนงูเป็นสัตว์เลื้อยคลานเอ้ยโอเคเกือบล่วง นี่ ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยฉันก็พาลงน้ำแล้วอันนี้ไปอยู่ฝั่งหาดทรายดีกว่า บุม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 อยู่ฝั่งนี้น่าจะชอบเชื่อโอเค สบายใจหรือส่วนเจ้างู นิ่งไปแล้ว มันพังต้นไม้ล้มราบเป็นหน้ากองเลยน่ะ ชายก็ว่าเจ้าเต่าอยู่ตรงนี้น่าจะแฮปปี้โอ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 ้
ตัวอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้วตายแล้วโดนชกโดนชก
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้โดนไล่โดนไล่โอ้ ไล่ตลอดเลย
โอ้โอ้โอ้มา
ว้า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 ช่วยด้วยงูยักษ์ไปไหนละ
เอ้านี่มันเป็นดินแดนของสัตว์เลื้อยคลานบันนี่มานี่โอ้โอ้
<laughs> ไล่ไม่ทันหรอก โอ้มันมาอีกแล้วว้า
โอ้
เสียงอะไรเมื่อกี้
เอ๊ะ
โอ้ในน้ำมีจระเข้ด้วย
โอ้จระเข้ที่ไหนกันเล่านะมันซากต้นไม้ล้มอ้ายบะ
ว้าว้า ว้า ว้า
โอ
โดนช้อก
ชายก็งงมากเลยทุกคนชายก็อยู่ในเขาวงกตตั้งนานงูไม่เห็นทำอะไรชายก็เลยแต่ทำไมบันนี่ตกลงมาแล้วงูจัดการชายเอ๊ะจัดการบันนี่นะเป็นงงแต่นี่ทุกคนเอ๊ะว่าแต่ทำไมบันนี่ยังไม่เกิดใหม่สักทีอ๋อแต่นี่ทุกคนชายก็มีอะไรมาบอกใหม่เต่าไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะเต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานแสดงว่า เอแปลกจังทำไมวันนี้มีแต่สัตว์เลื้อยคลานเต็มไปหมดเลยทั้งเต่าทั้งงู โอ้ โอ้ เอ๊ะมันลงน้ำมันแล
โอ้ฟื้นแล้ว
้ วมันจะมาหาชายเกิลไหมเนี่ย
เออ เออ
เออ
โอ้ยมึนตาไหลค่ะจะเป็นลมอ้าวชายเกิลเธอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะเธอหนีงูเหมือนฉันใช่ไหมโอ้ชายเกิลงูมันอยู่ข้างบนบกน่ะมันฉกฉันเมื่อกี้น่ะจริงๆนะไม่เชื่อก็
เออ
งูมันอยู่ในน้ำ
เอาอีกแล้ว
เออ อยู่ตรงนี้เลยนะ
เออแหมบันนี่เธอตกลงมาแล้วต้องลำบากฉันไปลากเธอขึ้นมาอีกนะโอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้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  โอ้โอ้ย ไหนจะเต่าที่ชายก็ต้องช่วยโอ้วันนี้เนี่ยโอ้ยซากเลยตกใจโอ้นี่มันเฮ้ย โอ้โอ้นี่มันซากงูนี่ เออ โอ้ เอ๋งูก็ตายอาบันนี่ก็ตาย มันเกิดอะไรขึ้นนี่ชัยก็อยู่ในเขาวงกตตั้งนานเล่นกับเต่าตั้งนานไม่เห็นเป็นอะไรเลยบันนี่ตกมาปุ๊บเท่านั้นแหละไม่รอดเลยโอ้ยขึ้นขึ้น อุ้ยโอเคโอเคโอเค โอ้ลากบันนี่โอ้ เต่าก็ตายให้ตายเธอเกิดอะไรขึ้น นี่ชัยก็อุตส่าห์ช่วยพามากินน้ำตรงนี้ โอ้ตายแล้วเขาวงกตนี้มันมีอะไรแปลกๆนี่ โอ้ โอเคเลยรู้เรื่องชัดเจนแจ่มแจ้งเต็มสองตาเลย นี่มันเจ้า อะไรอะจิ้งเหลนใน zoonomaly เหรอ เอ้ย อย่าบอกนะว่ามันมาพร้อมบันนี่น่ะ ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลหน่อยนะ